ของแซ่บของนัวครับผม ปลาร้านี่หอมมากเลยครับ เดี๋ยวลุงเอ็กจะต้มใส่ แกงหอยด้วยนะครับ นี่ครับข้นครับผมหอมจริงๆครับผม ดูสีสัน ปลาตัวเล็กนะครับ สวัสดีครับพบกับลุงแอ็กพาแซ่บเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกแล้วนะครับท่าน วันนี้ก็มารับออเดอร์ครับผม นี่ครับ วันนี้ลุงแอ็กจะแจกสูตรแกงหอยนะครับ แกงหอยขม แกงคั่วหอยขม หอยจุ๊บนะครับ นี่ครับ ก็จะมีกะทิครับผม กะทินี่สั่งตลาดคั้นมาเรียบร้อยครับผม เป็นหัวกับหางแยกมานะครับ ก็จะมีพริกแกงเผ็ดครับผม มีข้าวเบื่อข้าวเหนียวแช่นะครับ โขกๆครับผม ประมาณนี้ครับผม ก็มีชะอมครับผม แล้วก็จะมีใบชะพูครับ ไปครับ เดี๋ยวไปแกงกันเลยครับผม มาแกงกันเลยครับผมพี่น้องลุงแอ๊กใช้หม้อซึ้งแกงนะครับ ต้องแกงสองครั้งครับ นี่ครับ เอาหัวกะทิลงก่อนนะครับ ไม่ต้องผัดน้ำมันนะครับพริกแกงสูตรนี้ แกงหอยนะครับ เอาหัวกะทิลงก่อนครับผม ประมาณนี้นะครับผม เสร็จแล้วครับผมพริกแกงลงครับ กะเอานะพริกแกงครับผม แกงสองครั้งครับผม วันนี้ได้ยี่สิบกว่าถุงครับ ประมาณ ประมาณยี่สิบห้าถุงครับผม เดี๋ยวเผื่อจะเยอะไปออกหน่อยนึง โอ้ย ครับ เสร็จแล้วก็ ผัดพริกแกงกับกะทิให้แตกมันก่อนนะครับ โอ้แกงลำบากนะครับเนี่ยใช้หม้อซึ้งแกงมันก็ไม่ค่อยพอดีเตานะครับ วันนี้ลุงแอ๊กแกงแบบทุรักทุเลหน่อยนะครับ นี่ครับ จะแกงในกระทะมันก็ไม่พอครับผมกระทะมันเล็ก ต้องใช้หม้อซึ้งนะครับ นะครับ ค่อยเป็นค่อยไปครับผม นี่ครับ คนไปเรื่อยให้เดือดไฟเบาๆนะครับ เสร็จแล้วลุงแอ๊กก็จะเติมหางกะทิลงไปหน่อยครับผม ไม่ให้มันแห้งครับ ใส่ลงไปครับผมค่อยๆเติมนะครับ แล้วก็ เคี่ยวไปอีกนะครับ ผัดไปอีกให้มันหอมนะครับ ครับก็เคี่ยวกะทิไปก่อนนะครับ กับพริกแกงให้หอมๆก่อนนะครับพี่น้อง นี่ครับเราก็เคี่ยวกะทิให้มันแตกมันก่อนนะครับ พี่น้อง นี่ครับสีสันโอ้ พริกแกงนี่ ลุงเอ็กใช้ครึ่งโลนะครับ แกงได้สองครั้งนะครับอ่า ครั้งหนึ่งก็ประมาณสิบกว่าถุงนะครับผมประมาณสิบสอง สิบสามถุงครับผม อ่าเมื่อมันแล้วครับผมก็เติมหางกะทิลงไปนะครับ สูตรนี้จะ ทำน้ำก่อนนะครับ แล้วก็ปรุงเครื่องไปเลยแล้วก็หอยลงทีหลังนะครับ เพราะว่าหอยนี่เราไม่แกงนานนะครับ เดี๋ยวมันจะหดมากครับผม เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวจะปล่อยให้เดือดนะครับ ใส่หางกะทิไปให้พอกะน้ำให้พอดีนะครับผม นี่เป็นหางกะทินะครับ อ่าเริ่มเดือดแล้วครับผม ปรุงเลยครับผม ใส่ลงไปครับของแซ่บของนัวพอประมาณนะครับ ไม่ชอบก็มาแดงใส่ครับ ถ้าไม่ใส่รับรองว่าบ่แซ่บนะครับเด้อ มันต้องใส่ครับผม ตามด้วยเกลือครับผม อ่าตามด้วยนี่ครับผงปรุงรสนะครับ นิดหน่อยครับผม เพิ่มความเจ้มจนนะครับ เสร็จแล้วครับผม นี่ครับปลาร้าที่ต้มไว้นะครับ ใส่ลงไปพอประมาณนะครับ อ่าพอก่อนเดี๋ยวเค็มพอก่อนนะกรองครับผม อู้ข้นมากครับปลาร้า หอมมากครับผม เสร็จแล้วครับผม ใส่นี่ลงไปเลยนะครับ ข้าวเบือครับผมข้าวเหนียวแช่ครับ ตำก็ได้ปั่นก็ได้ครับ แกงหอยนี่ไม่ต้องละเอียดมากนะครับ ไม่เหมือนแกงหน่อไม้ครับผม ถ้าแกงหน่อไม้นี่ ละเอียดหน่อยน้ำจะเหนียว แต่นี่จะต้องการให้เวลา เอาหอยลงนะครับ ข้าวเบือนี่ก็จะไปจุกตรงหอยครับผมอ่าเป็นเม็ดข้าวน้อยๆพอได้ดูดนะครับ มันจะอร่อยครับผม อ่าเมื่อรสชาติได้แล้วนะครับชิมรสชาติแล้วใกล้เคียงครับผมก็เอาหอยนะครับ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยครับผมลงไปนะครับ ใส่ลงไปเลยครับผม ก็พอใส่หอยเสร็จแล้วครับเราก็ จะปล่อยให้เดือดนะครับ หอยนี่ เราไม่ต้องแกงนานครับเอาแค่พอสุกนะครับเดี๋ยวมันจะหดนะครับหดแล้วมันเนื้อมันจะน้อยจะไม่อร่อยครับผม อุ้ย นี่พี่น้อง เดี๋ยวต้องรอดูตอนเสร็จนะครับว่ามันจะน่ารับประทานขนาดไหนนะครับ ตอนนี้สีสันมันไม่ค่อยสวยครับผม อ่าระหว่างนี้นะครับเราก็ต้องคอยคนนะครับ คนเพื่ออะไรรู้ไหมครับ เราใส่ข้าวเบือไปด้วยครับผมถ้าเราไม่คนนี่เดี๋ยวข้าวเบือมันจะไปติดหม้อนะครับติดก้นหม้อครับ ถ้าเราไม่คนนี่มันจะติดก้นหม้อแล้วเกิดการไหม้ครับผม ไหม้แล้วมันจะไม่อร่อยนะครับจะมีกลิ่นเหม็นไหม้นะครับผม ไม่อร่อยเลยครับผมนี่ครับระหว่างนี้ ต้องคนข้าวเบือให้มันสุกก่อนนะครับนี่ครับเดี๋ยวข้าวเบือสุกแล้วมันก็จะไปจุกใน ตูดหอยหรือปากหอยครับผม นี่ครับ น่าจะได้แล้วครับผม ดูสังเกตหอยนะครับ ถ้าหอยอ้าปากแล้วนะครับผม แสดงว่าได้แล้วครับผม หอยสุกแล้วนะครับ อุ้ยหอมมากพี่น้อง นี่ครับ เริ่มอ้าปากแล้ว โอเคครับผม รสชาติก็ได้แล้ว อ่า เสร็จแล้วครับผม เอาใบชะพูลงไปเลยนะครับ นี่ครับ ใส่ลงไปครับผม อืม ตามด้วยครับผม ใบชะอมครับผม ผักขาบ้านเฮา แกงหอยไม่มีอะไรมากมายครับผม มีชะอมกับชะพูนะครับ แกงคั่วหอยขมครับผม เสร็จแล้วครับผม แล้วก็ทำการโคเลโคเลครับ โอ้โหพี่น้องเอ้ย ข้นมากครับผม กะทิข้นๆนะครับ เจอข้าวเบื่อครับอีก อืม โอเคครับ ดับไฟครับผม เอาลงได้เลย
แจมดิ
พี่น้องเอ้ย สุดยอดครับผม แกงหอยจัดส่งออเดอร์ อืมขายหม้อครับผม เดี๋ยวต้องแกงอีกหม้อนึงครับ นี่ครับ หม้อที่สองก็ลงไปแล้วครับผม ปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาหอยใส่ไปครับผม นี่เดี๋ยวก็รอให้เดือดครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม หม้อที่สองก็เรียบร้อยแล้วครับผม ปิดไฟครับผม เดี๋ยวไปเทลงกำมังนะครับ แล้วก็ตักใส่ถุงจัดส่งลูกค้าเลยครับผม ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ช่วยอุดหนุนครับผม ขอบคุณออเดอร์ปังๆนะครับ วันนี้แกงหอย อ่า เอาไปมาก็เกือบเกือบสามสิบถุงครับผม ลุงแอ๊กขายอยู่ที่หกสิบบาทนะครับ ถุงหนึ่งครับผม ปริมาณครับถุง นี่ครับ แกงออกมาแล้วครับ กะทิข้นๆนะครับ ข้าวเบื่อก็ข้นครับผม รสชาติแซ่บๆนัวๆ คนอีสานแกงรับประกันความแซ่บครับผม แกงคั่วหอยขม แกงหอยจูบบ้านเฮาพี่น้อง แต่แบบนี้สูตรใส่กะทินะครับ ถ้าบ้านเราจริงแล้วไม่ใส่กะทินะครับ จะเป็นแกงอ่อมครับผม โอเคครับ ปิดไฟ เดี๋ยวตักใส่ถุงจัดส่งลูกค้าเลยครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม แกงหอยวันนี้นะครับ ส่งออเดอร์นะครับ เกือบเกือบสามสิบถุงครับผม นี่ครับสองหม้อเลยครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับ นี่ครับแกงหอยสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับ แกงคั่วหอยขม อันนี้เป็นหอยนาหอยธรรมชาตินะครับ มีตัวเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ ไม่ใช่หอยเลี้ยงนะครับ ถ้าหอยเลี้ยงนี่จะไซส์กันเป๊ะๆตัวใหญ่จริงครับ แต่เป็นหอยเลี้ยงครับ ถ้าหอยเลี้ยงนี่เขาจะมาจากทางขอนแก่นนะครับ แต่นี่หอยพิโลกนะครับ หอยงมครับผมสั่งพ่อค้าแม่ค้าเขาไปงมมาให้นะครับก็จะมีตัวเล็กบ้างใหญ่มาก อ่าขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงเอ็กพาแซ่บเช่นเคยนะครับ แกงหอยขมสร้างอาชีพสร้างรายได้ วันหยุดรับออเดอร์เช่นเคยครับผม ขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามารับชม คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวลุงแอ๊กขออนุญาต ตักใส่ถุงแล้วก็จัดส่งลูกค้าครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ